สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ วัดเขาชวัง ตั้งอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี วัดแห่งนี้ถือเป็นวัดที่มีความสงบ ร่มรื่น และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ วัดเขาชวังมีจุดเด่นอยู่ที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานบนยอดเขา ซึ่งสามารถมองเห็นได้แต่ไกล อีกทั้งยังมีบันไดนาคทอดยาวขึ้นพระอุโบสถด้านบน นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนต่างนิยมขึ้นไปกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนจะพบกับทิวทัศน์ที่สวยงามของธรรมชาติ และภูเขาที่สลับซับซ้อนกัน และบรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะแก่การนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม และพักผ่อนจิตใจให้สงบร่มเย็น นอกจากนี้วัดเขาชวังยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่ ที่มีการจัดกิจกรรมทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา งานบุญประเพณี และการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ใครที่มีโอกาสมาเยือนจันทบุรี โดยเฉพาะอำเภอโป่งน้ำร้อน ก็ไม่ควรพลาดที่จะมานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเขาชวัง ท้ายที่สุดนี้วัดเขาชวังไม่เป็นเพียงแต่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา แต่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ช่วยเติมพลังใจให้กับผู้ที่แวะมาเยือนทุกคน ขอเชิญทุกท่านได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศความสงบร่มเย็น และความสวยงามของวัดเขาชวังด้วยตนเองนะคะ
มันแกะสลักนี้ก็มีหลายหลายอย่างด้วยกัน มีวิถีชีวิตชาวบ้าน มีงานแกะสลักป่า แล้วก็มีพุทธประวัติ มีสิบสองราศี แล้วมีมีหลายๆอย่าง แล้วก็มีภาพร่วมสมัยด้วย แล้วก็ภาพบางภาพก็เป็นประวัติเกี่ยวกับในวัฏจักรหรือตัวการอย่างในภาพข้างหลังก็เรียกว่าตัวการการเวลาคือปฏิจจสมุปบาทสี่ มุต เอปฏิมุปบาทที่เราได้แกะไว้ก็ก็มีหลายภาพด้วยกัน ในส่วนที่ทางทางวัด